Either you with me or not.
New for Speed เปิดตัว All New Honda CBR 150R โฉมใหม่ในไทยอย่างเป็นทางการ วันนี้นะครับ New for Speed ของเรานะครับก็จะนำเสนอเจ้า All New Honda CBR 150R โฉมใหม่นะครับ ซึ่งก็เป็นการเปิดตัวครั้งแรกนะครับในไทย ก็ถือว่าเป็นรถสปอร์ต Full Fairing ที่คนไทยนะครับก็เฝ้ารอกันอยู่นะครับ All New Honda CBR 150R มีการปรับโฉมนะครับใหม่กันทั้งคัน มีการอัปเดตอุปกรณ์และฟีเจอร์ต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น All New Honda CBR 150R จะมาพร้อมเครื่องยนต์ขนาด 150 cc DOHC 1 ลูกสูบ ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำ และสามารถผลิตแรงม้าสูงสุดได้ที่ 17.1 PS ที่ 9,000 รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดนะครับอยู่ที่ 14.4 นิวตันเมตร ที่ 7,000 รอบต่อนาที ทำงานร่วมกับระบบเกียร์ 6 สปีด สามารถทำระยะตั้งแต่ 0 ถึง 200 เมตร ได้ในเวลา 10.6 วินาทีกันเลยทีเดียวนะครับ ฟีเจอร์ต่างๆนะครับใน All New Honda CBR 150R นั้นนะครับก็มีความโดดเด่นในด้านระบบการสั่นสะเทือนหน้านะครับแบบหัวกลับ Upside Down ที่เรียกกันว่า SFFBP รวมไปถึงนะครับคาลิเปอร์เบรกของ Nissin ระบบไฟแบบ LED นอกนั้นนะครับก็จะมีฟีเจอร์อย่าง Slipper Clutch ตัวป้องกันท้ายปัดขณะ change เกียร์ รวมไปถึงระบบเบรกแบบ ABS นะครับเฉพาะรุ่น ABS เท่านั้นนะฮะสัญญาณไฟเบรกฉุกเฉินนะครับ ESS หน้าจอแสดงผลก็จะเป็นแบบดิจิตอลเต็มรูปแบบ รถสปอร์ต Honda ในตระกูล CBR Series นะครับได้รับการยกย่องให้เป็นสุดยอดซุปเปอร์ไบค์ในดวงใจของนักบิดสายพันธุ์สปอร์ตมาอย่างยาวนานนะครับ เอกลักษณ์ความโดดเด่นในเรื่องของดีไซน์และเทคโนโลยีที่ล้ำสมัยนะครับได้รับการถ่ายทอดมาจาก MotoGP ของ Honda นะครับที่สร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ในรายการมอเตอร์สปอร์ตระดับโลกมามากมาย ในครั้งนี้นะครับ All New CBR 150R มีการออกแบบตัวถังนะครับและอุปกรณ์มาตรฐานที่ได้รับการถ่ายทอดมาจากรถซุปเปอร์สปอร์ตระดับท็อป All New CBR 150R นะครับถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์นะครับที่เหมาะสำหรับลูกค้าที่ต้องการเปิดประสบการณ์ขับขี่และสัมผัสความแรงนะครับสไตล์ Racing Sport ก่อนต่อยอดที่จะไปในตระกูล CBR Series ที่มีความเร็วความแรงที่สูงกว่านี้นะครับ All New Honda CBR 150R โฉมใหม่นี้นะครับ เปิดตัวในประเทศไทยกันอยู่ 2 รุ่นได้แก่รุ่น Standard นะครับ ราคา 92,900 บาทนะครับ และรุ่น ABS นะครับ ก็จะอยู่ที่ราคา 99,900 บาทนั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจ All New Honda CBR 150R โฉมใหม่นี้นะครับ ก็ติดต่อโชว์รูม Honda ทั่วประเทศได้เลยนะครับ วันนี้ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมก็เหมือนเดิมครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ
New for Speed.